บ่ไหวมันก็ต้องไหวเพราะว่ามันเป็น เป็นวิถีชีวิตของชุมชนไปแล้วอยู่แต่รุ่นพ่อรุ่นแม่มาแล้วมันก็เป็นจั่งซี้ เว้าถึงว่าแก้ไขได้บ่มันก็มันแก้ไขบ่ทันได้มันก็เป็นอยู่จั่งซี้ คือที่แรกมันก็อยู่ได้อะแต่ทีนี้พออยู่ได้มาอาทิตย์หนึ่งอ่าพายุเข้า มาแรงมันอยู่บ่ได้ก็ต้องย้ายขึ้นมาพี้ พอย้ายขึ้นมาอยู่พี้ได้ สองอาทิตย์กว่านี่ล่ะตอนนี้น้ำก็ท่วมหลังคาแล้ว
น้ำท่วมมันก็ลำบากแล้วเนาะ ไปยากมายากของในบ้านมันก็แช่น้ำหมดล่ะ ขี้ขโมยก็มีแน่แต่บ่เที่ยวเขาไปเบิ่งบ้านเฮาก็ย้านของหายตู้เย็นแช่น้ำแน่เออหม้อแหกกระโป แม่นไอ้บ้านก็เที่ยวพายเรือเขาไปเบิ่งเรา บ่อน้ำมันก็ไหลแรง ก็ต้องใส่เสื้อชูชีพแน่ถ้าบ่มีเสื้อชูชีพเราบ่มีเงินซื้อเอากะลอนน้ำมันแหล้ว นั่น ก็ย้านเนาะ น้ำมันก็ท่วมหมดทุกหม้อง ก็ลำบากบ่ว่าไผล่ะ มันก็หม้องใดหม้องใหญ่ๆมันก็บ่ทั่วถึงปานใดดอกมันก็มีหน่วยงานหม้องนั้นมาแจกของแจกแหน่สิมันก็บ่ค่อยหลาย เพราะว่าไผเนาะธุรกิจบ่ดี ก็หาเงินยากลำบาก เขาเจ้าก็บ่ค่อยมาปานใด โอ้ยให้ฝากจั่งใดน้อบ่หยุดกับเราก็ได้แต่มาล่ะเนาะ แต่สิว่าจั่งใดล่ะเรามาแล้วก็มาแต่โตแล้วก็มาหาแจกน้ำแจกนั่นแจกนี่เออเฮ็ดจั่งใดล่ะ มาก็มาบอกให้จะสวดมนต์สวดภาวนาว่าซั่นสวดมนต์น้ำมันลดอยู่บ่ล่ะบาดนี้ อืมสวดมนต์น้ำมันมีแต่ขึ้นแต่ขึ้นบ้านแฮงเห็นแต่หลังคาหลังคาก็บ่เห็นอยู่คือบ้านน้องหลังคาก็มิดจมปึ๊บโลด มาแล้วมาบอกประชาชนสวดมนต์สวดมนต์ว่าซั่นภาวนาสวดมนต์ว่าซั่น น้ำจะได้ลดว่าซั่นมันลดอิหยังแล้วมันมีแต่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นอยู่ ตามใจบางคนเขาเจ้ามีเขาเจ้าก็อยากแจกเนาะ แจกบ่แจกหลายก็แจกน้อยแหน่